สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT CHANNEL นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการสร้างในส่วนของคลิป Reels นะครับ ในเพจ Facebook ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็เข้าไปยังส่วนของเพจ Facebook ของเรากันนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของ คลิป Reels บนหน้าเพจของเรากันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของ การเลือก คลิปหรือรูปก็ได้นะครับ ที่จะไปสร้างคลิป Reels กันนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะทำเป็นในส่วนของ คลิปนะครับ เอามาสร้างเป็นคลิป Reels กันนะครับ หลังก็ให้ทำการเลือกคลิปที่เราจะใช้งานกันได้เลยนะครับ ก็ผมจะเลือกเป็นคลิปนี้นะกันนะครับ หลังจากที่เราเลือกคลิปกันได้แล้วนะครับ ก็จะเข้ามาส่วนของหน้าการใส่รายละเอียดของคลิปองค์ประกอบของคลิปกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของ เพลงนะครับ ซึ่งอยู่แถบเมนูด้านขวามือนะครับ ที่เป็นรูปตัวโน้ตนะครับ ก็ทำการคลิกกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็จะเป็นในส่วนของการใส่รายละเอียดของเพลงกันนะครับ ก็ให้เราทำการปิดในส่วนของ คลิปเสียงต้นฉบับกันได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มในส่วนของคลิปเสียงใหม่กันนะครับ ก็ทำการคลิกเพื่อปิดเสียงกันได้เลยนะครับ โดยในการคลิกเพื่อปิดเสียงนะครับ ก็ให้เรา ในส่วนของปุ่มนะครับ ก็จะแสดงเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มในส่วนของเสียงเพลงเข้าไปกันนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกในส่วนของ เพิ่มเพลงนะครับ ที่เป็นเมนูด้านล่างกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของการเพิ่มเพลงแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการใส่ในส่วนของ เพลงกันนะครับ ก็ให้ทำการเลือกเพลงที่เราชอบที่เราต้องการที่จะใช้กันได้เลยนะครับ หรือไม่ถ้าเกิดว่าไม่เจอเพลงนะครับ ก็ให้คลิกไปที่ส่วนของค้นหานะครับ ที่ช่องด้านบนกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลือก เพลง ในส่วนของเพลงกันได้แล้วนะครับ เราก็จะกลับเข้ามายังในส่วนของหน้า คลิปของเรากันนะครับ หลังจากที่เรากลับเข้ามาในส่วนของหน้าคลิปนะครับ เราสามารถใส่ในส่วนของรายละเอียดอันอื่นกันได้นะครับ อันนี้ลองเล่นดูนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการ คลิกในส่วนของถัดไปด้านล่างขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าใส่รายละเอียด ของ คลิปก่อนโพสต์กันนะครับ ก็ให้ในส่วนของตอนแรกนะครับ ก็ให้เราทำการใส่ในส่วนของแคปชั่นนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการ ใส่รายละเอียดอันอื่นก็ได้นะครับ ก็ระดับการมองเห็นระดับการแชร์นะครับ ว่าจะแชร์ไปให้ใครดูได้บ้างนะครับ ก็สามารถลองเล่นได้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการคลิกในส่วนของ แชร์เลย ซึ่งอยู่ด้านล่างสุดกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับก็จะทำการแชร์ในส่วนของคลิป Reels เอาไว้ในเพจของ Facebook กันนะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะครับ เมื่อเรามาตรวจสอบยังในส่วนของเพจ Facebook กันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของ คลิป Reels นะครับ ก็ได้ถูกสร้างได้ถูก create ขึ้นมาและสร้างขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถูกโพสต์มาไว้ใน เพจ Facebook เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะแสดงประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับแนะนำวิธีการสร้างคลิป Reels ในเพจ Facebook นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ